ครับสำหรับโครงงานนะครับ ก็จะมีระบบอยู่3ระบบนะครับ คือระบบตรวจสอบใบหน้านะครับ
ครับ
ระบบการบันทึกเหตุการณ์ ภายในร้านนะครับ แล้วก็ระบบแจ้งเตือนตำรวจหรือว่า เพื่อนร้านครับผม
ครับผม
ครับโดยหลักการทำงานนะครับ เราก็จะมีกล้องตรวจจับใบหน้านะครับ
ครับ
เมื่อลูกค้ามาเราก็ตรวจจับใบหน้าครับถ้าเมื่อเห็นเป็นโครงหน้าของมนุษย์นะครับ เราก็จะทำการบันทึกไว้และเปิดประตูครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นหมวกกันน็อกครับ เราก็จะ โปรแกรมก็ยังไม่เปิดประตูครับ
ก็คือมันไม่เห็นใบหน้าก็จะไม่เปิดเงี้ยนะครับ
ครับผมแต่เมื่อถ้าสมมติว่าโจรใช้ใบหน้าจริงเข้าไปนะครับก็จะมีการบันทึกอีกชั้นหนึ่ง
ครับ อ๋อมีบันทึกอีกชั้นหนึ่ง
และถ้าเกิดการโจรกรรมจริง ๆนะครับ
ครับ
พนักงานในร้านก็จะกดปุ่มครับ เพื่อเปิดประตู ทั้งประตูเข้าและประตูออกครับ เพื่อลดการปะทะของโจรกับบุคคลภายในร้านครับ
หมายถึงว่าเปิดให้โจรวิ่งไปออกไปเลยเงี้ยเหรอ
ออกไปเลยครับผมแต่ว่าเรามีข้อมูลเก็บไว้แล้วนะครับ
อ๋อเรามีข้อมูลใบหน้าของเขาเก็บไว้แล้วนี่สาธิตให้ดูได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเค เจอแล้วนะครับโอเคเปิดประตูร้านให้นะครับ แล้วข้างในก็ถ่ายรูปไว้เรียบร้อยทีนี้สมมติเป็นโจรขึ้นมาครับกดปุ่มแล้วเกิดอะไรขึ้น
กดปุ่มนี้ครับ
ครับ
นี่ครับผมไม่ได้ใส่โปรแกรมไว้
ไม่เป็นไรครับ
ถ้ากดตรงนี้ครับก็จะมีเสียงออกมาเพื่อเตือนบุคคล
ครับ
นอกร้านครับให้ระวังตัวไว้ครับแล้วก็เปิดประตูทั้งสอง
ครับผม
ด้าน
อ๋อโอเคเปิดประตูออกมาแล้วรูปที่เมื่อกี้ถ่ายไว้นี่ก็จะถูกบันทึกไว้ใช่ไหมครับ
ถูกบันทึกไว้ครับ
ในคอมพิวเตอร์
ก็จะมีชื่อและวันที่เวลานาทีเก็บไว้ด้วย
สามารถที่จะเปิดดูได้ ครับ
ครับผมถ่ายเมื่อกี้
ลองดูรูปเมื่อกี้นะครับรูปล่าสุดนะครับอันนี้ก็เป็นรูปที่บันทึกไว้โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ใช่ไหมไปถ่ายรูปกัน